ถ้าต้องตัดบานเลื่อนสลับ 15 บาน แบบขนาดไม่เท่ากันสักบานนะครับ แล้วเราจะคำนวณยังไงได้ครับว่าใช้ กล่องติดเฟรมเท่าไหร่ มาดูกันเลยครับ เอาละครับ เป็นบานเลื่อนสลับนะครับที่ทั้ง 15 บานเนี่ยขนาดไม่เท่ากันสักบานเลยนะครับ ลองดูบานนี้ก่อนครับว่ามันเท่าไหร่ครับลองดู ครับเมตร 20.6 นะครับ เอาละครับก็คือแต่ละบานเนี่ยมันขนาดไม่เท่ากันนะครับเราลองดูว่าต้องใช้อะไรตัดเท่าไหร่บ้างนะครับ จากไอ้เมื่อตะกี้15 บานนะครับ โปรแกรมคำนวณเนี่ยมันสามารถคำนวณให้เรา ได้นะครับว่า เอาละครับดูเส้นกลางมุ้งก่อนครับเส้นกลางมุ้ง นะฮะ เส้นกลางมุ้ง W2 นะครับตัดเท่าไหร่นะครับเส้นกลางมุ้ง W5 ตัดเท่าไหร่นะครับเสาเกี่ยวด้านล่างลองดูครับเสาเกี่ยว W3 ก็คือรหัส W3 นะครับ เสาเกี่ยว W1 นะครับตัดเท่าไหร่ เอาละครับ นอกจากที่เราจะทำใบรายการตัดแบบนี้ให้น้องๆตัดได้แล้วนะครับ ครับกล่องติดเฟรม W5 นะครับตัดเท่านี้นะครับกล่องติดเฟรม W5 นะครับตัดเท่านี้กล่องติดเฟรม W13 นะครับตัดเท่าไหร่นะ เสร็จแล้วเราลองมาดูครับยอดสรุปรวม นะครับ เราจะใช้ ลองดูจำนวนกันครับ เส้นกลางมุ้ง3เส้นนะครับ เสาเกี่ยว8เส้น เสากุญแจ8เส้นนะครับ กล่องติดเฟรมบนล่าง3เส้นครับกล่องติดเฟรมข้าง8เส้นนะครับ ถ้าช่างบ้านนอกอย่างผมทำแบบนี้ได้นะครับสำหรับท่านผมว่า ก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องยากนะครับ